ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว น้อมนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง รัตนารักษาเย็นตลอดกาลไปยังคุณแม่ชี ผู้มีเมตตา อุบาสก อุบาสิกา ผู้มีบุญกุศลราศีทุกท่าน
สาธุ
ปลูกดงปลูกป่า คือปลูกฟ้าปลูกดิน ปลูกศีลปลูกธรรม คือการค้ำจุนโลก สัจจะสุจริต เป็นพื้นฐานความดี คือรากเหง้าของศีล เป็นการรักษาศีลให้มีความเข้มแข็ง รากฐานที่นับว่าสำคัญ คือรากฐานความดีทางจิตใจ อันได้แก่ความหนักแน่นมั่นคงทางสุจริตธรรมอย่างหนึ่ง ในความมุ่งมั่นที่จะประกอบกิจการงานให้ดีจนสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง เหตุใดจึงต้องมีสุจริต เพราะความสุจริตนั้นย่อมกีดกั้นบุคคลให้ออกจากความชั่วและความเสื่อมเสียทั้งหมดได้ จึงช่วยให้บุคคลมีความรู้ความสามารถที่ถูกที่เจริญแต่เพียงทางเดียว ดอกไม้ออกดอกสกปรกฉันใด ย่อมทำให้ผลไม้ไม่งดงามฉันนั้น ฉะนั้นการวางรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศ จึงต้องเริ่มต้นจากการพัฒนาชีวิตให้สะอาด โดยยึดมั่นอยู่ในคุณธรรมความสุจริต นำหลักหิริโอตตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปมาเป็นหลักยึด เมื่อมีหิริและโอตตัปปะอยู่ ศีลก็เกิดขึ้นและตั้งอยู่